คลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นเพียงบางส่วนจาก live stream เท่านั้น ถ้าต้องการรับชมคลิปเต็มๆสามารถกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลย
ขออนุญาตสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map map อะไรวะ ชื่อยาวด้วยดิ Boat Ride Into Better Life ปะวะ <laughs> แบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็เป็นแนวแบบพายเรือ map พายเรือนั่นเองทุกคนมันคือ map พายเรือนะ งั้นเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ดังไปปะเฮ้ยคุณตูนอย่าเล่นไม้พาย คุณตูนอย่าเล่นไม้พายแต่เอกมาหรือเปล่า อันนี้เรือมันมีอะไรอะเรือคายักนั่งได้สองคน คุณจะคุณจะสวีทวิดวิวกับเราเหรอ ไปดิไป มีหลายเรือนะเฮ้ยแต่น้องนัทล่ะน้องนัทจะไปนั่งกับเอ้ยคุณยกล้อแล้ว มันมีหลายเรือนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น ทำไมคุณตูนคว่ำเรือเราอย่างนี้ได้ลงคอล่ะ ไม่ไม่เฮ้ยทุกทุกคนดูสัญลักษณ์จมน้ำเขาดิ <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่นะอ่าถ้าเราตกน้ำเราตุยค่ะ ทุกคน คือเราอะไม่รู้เหมือนกันว่าต้องพายเรือไปถึงไหนนะแบบมันดูดิทุกคนมันใหญ่มากเลยเห็นปะ เนี่ยเขามีลูกศรบอกอยู่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรือ ทำไมเรือเราไม่ดิฟเลยอะน้ำมันดูแบบเป็นโค้งๆอะนะ สามัคคีกันหน่อยนะสามัคคีกันหน่อย อันนี้ checkpoint นะ อ๋อเขามี checkpoint ด้วยนะทำเป็นเล่นโอ้โหในที่สุดเราก็ใช้เวลากันมาถึง checkpoint แล้วเนี่ย เรือเรือวิบากทุกคนรู้จักว่า อ้าวทำไมไตเอกพายมาเร็วจังอะไตเอกรอฉันด้วย ไม่ไหวแล้วเรือลำนั้นน่ะ ไปกันเถอะ เธอเธอเชื่อใจฉันเดี๋ยวฉันพายขวาเอง เธอพายซ้ายไป
ขวาขวาหน่อยขวา
เออ เธอเธอเชื่อใจฉันนะ
ขวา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 
นี่ไงฉันพายขวาสุดกำลังอยู่เนี่ย
พอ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 นี่แหละนี่แหละ
ดู
นี่
เอกดูสองคนนั้นดิ
ขวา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 
ขวาขวาขวา
ขวาเติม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 ขวา
ขวา
เติมขวาเติมขวา
ขวา ขวา
เออเติมขวาเติมขวา เดี๋ยวฉันจะเติมซ้ายทีหนึ่งขวาขวารัวๆขวารัวๆ
เละ ขวารัวๆขวารัวๆโอเคโอเค
ขวารัวๆขวารัวๆ
โอเค
ขวารัวๆขวารัวๆ
โอเค โอเค เอ้ยสองคนนั้นยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอคะเนี่ย
ไปสิวะ
เดี๋ยวชึบชึบชึบเอาไป
ขวาขวาเออ
ขวาโอเค
เออนั่นแหละ checkpoint แล้ว
เออ ไป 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 เฮ้ยนี่มันแบบทางทางลาดว่ะ เฮ้ย
ดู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 
เฮ้ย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 มันมันมันนี่ด้วยนะ มันบอกว่าอย่าหล่นนะเอก อันนี้โอเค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 
เออ ขวาขวานั่นแหละ
ขวาขวาสุดขวาสุดไป
เออนั่นแหละ
เออเฮ้ยเธอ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 เดี๋ยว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 เบรกเบรก
ไม่ไม่ได้
บ้าเอ้ย
เฮ้ยเขาขึ้นมากันแล้วเธอเห็นปะเห็นปะดูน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 ะ
ไหน ไหน เฮ้ยเฮ้ย ดูเรือ น้องนัดกับพี่ตูน เอ๊ะ เขา เขาว่าเรือลำนั้นอะมันช้าเว้ยเพราะมันเป็นเรือแบบเรือแบบแบะอะเรือคายักมันเร็วดูเจ้าหมอนี่ดิเอ๊ะเอ๊ะดูเจ้าหมอนี่ดิ
อืม
ไอ้ดู เฮ้ยสองคนนั้นคืออะไรอะเลาะขอบตลอดเหรอ พายแบบชิดซ้ายอะ เฮ้ยจะ checkpoint แล้วจะ checkpoint แล้ว
เราคนละคันเลยว่าล่ะเธอ
ไม่เอาหัวเราต้องอยู่ด้วยกันน่ะเฮ้ยดูดิเขาไม่ยอมเข้าเส้นชัยกันน่ะอะไรนะ ทำไมไม่ยอมเข้า เธอเธอ เธอ เธอไม่ไปนั่นหรอ
เดี๋ยวดิ
แล้วทำไมเธอพายถอยหลังอ่ะจริงๆเธอต้องพายหน้าดิ เธอพายมั่ว
นี่แหละได้ เออ
ไปเอกแม่งพายมั่ว เอ้ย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 มันดิฟแปลกๆอะเฮ้ยอุ้ยเขาไม่แหกโค้งว่ะโคตรจะเท่เต้เธอพายหน่อยเซ
มาดิ
เฮ้ยหล่นหล่นไปแล้ว เต้ เฮ้ยเอ้ยทำไมเรือโยกโอ้ยโอ้ยทำไมเรือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่เดียวกันเลย
เธอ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 
โอเคค่อยๆนะค่อยๆดูความที่เขาพายทิปไป เฮ้ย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 ไตเอกเกือบแล้ว
ได้ปะวะได้ปะวะ
เดี๋ยว ได้เหรออย่างเงี้ยนะ
ได้ปะวะ
สภาพเนี้ยนะเอกมันได้เหรอวะ
ได้ปะวะ
ถ้าตรงนี้ checkpoint ก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่ checkpoint ก็สภาพอะ
ได้ดิ
checkpoint ปะเออสุดยอด
เออไง โอ้
ลงเรือน้อยลอยวน แซงฮะขอแซงนะถ้าหน้าทางลาดนะ
ฮึบโอเค
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ หันไปพอดีเลย
ความปะวะมั้งนั่นน่ะ อะไรวะเนี่ยเออ
จุ่มจุ่ม
เห็นนะ
โอเค
เห็นนะ
เธอเราต้องพายสองข้างเพื่อ balance โอเคเฮ้ยโอเคจุ่มจุ่มจุ่มเรียบร้อย
เฮ้ยเธอเธอเธอ เออไง
โอเค
เนี่ยเขาสู้ชีวิตกันอยู่เธอ
ไหนไหนเรือคว่ำอ่ะนะ
นั่นแหละนั่นแหละเรือคว่ำนั่นแหละ
เนี่ยนะ
นั่นแหละ
เอาแล้วเขาจะรอดกันได้ยังไงเฮ้ยเขาจะมาถึงไอ้นี่หรอ เขาจะไม่จมน้ำกันก่อนเหรอเนี่ยเนี่ย checkpoint อยู่แค่เอื้ออะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่เรือโอ้ยอะไรวะน่าจะบ้าเหรอ มันจะ
เรือสี่แล้ว
จะบ้าเหรอ
จังหวะเนี้ย
จะบ้า ไม่รับไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ถ้าเกิดไปเรือสี่คว่ำแน่ มันไปยังไงก็ไปไม่ได้
มันไปได้เชื่อเขาดิ
อะ ไม่จริง
คอนเทนต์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 
คอนเทนต์ อย่าเกลียดกันนะขอร้องอะไรก็ได้อย่าเกลียดกันทีหลังนะ เอออย่าเกลียดกันทีหลังก็พออะถ้ามาลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ
ได้มันไปได้เห็นไหมเนี่ยมันไปได้โอ้โห
เหรอโอเคโอเค
เออมันไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ตายตายนะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ ยเป็นไงนะ
อย่าไปหยอง
เราอย่าไปหยอง
ทำไมเธอนั่งงั้นน่ะ
พายไม่ได้นั่งตรงเนี้ยอ้าวพายได้วะ
เป็นหลอนแล้ว
อยากมองทุกคนไงรู้ว่ากัปตันเขาต้องนั่งกันอย่างนี้
กัปตันบ้า
กัปตันเขาต้องนั่งกันอย่างนี้
โอ้ โหไม่พ้นโค้งเนี่ย
กัปตันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรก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 ได้เบรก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 ได้ได้
เบรกอะไรเบรกไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นตัว
ได้ ได้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้น
เดี๋ยว
เฮ้ยเรือดำน้ำเว้ย
เฮ้ยเอา เรือดำน้ำไปดิ
เอ
เรือเรือดำน้ำ
อดิ เจอเรือดำน้ำ
เดี๋ยว
เฮ้ยกลับมากลับมาเรือเรืออย่าคว่ำนี่เรือหงายเรือหงายดิ
ยังอีก โอเคโอเคโอเค โอเคไปได้ไปได้ไปได้ก็ไปได้
เฮ้ย
ขอร้อง พี่ว่าพี่นั่งกลับหลังแล้วพี่แบบพี่งงอ่ะพี่ไม่ควรทำแบบนั้นพี่จะตั้งใจเอาไหม เอ้ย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 
เฮ้ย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 เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว โดนวังน้ำวนอีกแล้ว ทุกคนใครไปเรือสีได้นี่นับถือเลยนะเอาจริงๆ
ฝั่งนู้นเติมหน่อยครับ
ฝั่งนี้เติมแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยได้ได้ได้เบรกใจนิ่งๆใจนิ่งๆเบรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวถอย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 
เฮ้ย เฮ้ย ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟถอยอยู่เออโอเคโอเคโอเค
เออ เออเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เฮ้ยฝั่งนู้นอ่ะ
มันติดฝั่งนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างน้อยเราก็มาได้ไกลไกลขึ้นนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอช่วงนี้จะมีเสียงรบกวน ถ้าไม่ต้องการรับชมกดข้ามไปนาทีที่ สิบต่อสี่สิบต่อสี่สิบห้า ได้เลยค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวก
เฮ้ยความ ไปคนเดียวก็ไม่ work เหมือนกันว่ะเธอ
เฮ้ยอ๋อนี่มันคือทางลัดเหรอ
อ๋อมันเป็นทางลัดไปได้ใช่ป่ะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณมันไงนะทำไมเรือคุณมันหย่มย้มหย่มย้มอย่างนั้นน่ะ เรือเรือครูปลอดภัยสุดละอะไรแต่เอ๊ะ
อุ้ย ทำไมน้องนัทเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ดูเรือคุณตูนดิไม่ตลกกว่าเหรอหย่มย้มหย่มย้มอยู่น่ะ งั้นเราลองพายเรือใหญ่ด้วยตัวคนเดียวเดียวดิ
ไม่ใช่ละ ไม้พายมันถึงเหรอสองฝั่งอ่ะ
ถึง มือเรายาว
เธอดูเรือคุณปู่
ฉันก็พยายามเป็นเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเรือใหญ่แม่งไปถึงไปถึงไปเอ้าเอาไม่ถึงถึงว่าถึงถึงไปเองฉันมาแล้ว
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย ดูคุณตูนเขาก็ไปของเขาได้แล้วนะ
เขาไปแบบหยมยมอ่ะนะ ดูเรือคุณตูนดิ อุ้ยเสียงหมาหอนด้วยขอจอดเรือแป๊บนึงนะคะทุกคน มันอะไรกันนะเนี่ยน้องนัทโอ้โหเรามันทางลัดเอ้ยเอ้ยใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะน้องนัท น้องนัท เรามันเล่นทางลัดอ่ะพี่เห็นทุกอย่างเลยนะไม่ยอมอ้อมไปดีๆทะลุไปนี่แล้วก็เบรกแตกไปนู่นอ่ะ
เฮ้ยเธอ
แต่เอกแต่เอก น้องนัทน่าจะไปเริ่มใหม่อยู่อ่ะคนสายลัดนั่นไงเอาอีกแล้ว ดูดิ
คุณตูนอ่ะ
คุณตูนไม่รู้ checkpoint แล้วมั้ง
หรอ
น้องนัท เรามันแบบทางลัด แล้วเดี๋ยวน้องอ่ะน้องนัทจะมาแบบทางตรงทุกคน แล้วทำไมคุณตูนเขาต้องเด้งขนาดนั้นวะ เฮ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นไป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 เออโอเคโอเคเก่งมากนะNamiFia คุณตูน ทำไมคุณต้องแบบเด้งอะไรเบอร์นั้นน่ะ เธอฝั่งซ้ายหรือขวา
นั่นจริงๆฉันควรพายขวาไหม
ไม่เอาอ่ะเธออยู่ซ้ายไปฉันพายขวาเอง
โอ้โห
เรานั่งสลับกันก็ได้วะ เธอไป
มันได้จริงเหรอ
ได้ได้
โอเค
แต่อย่างมันเป๋ๆแต่ก็เดี๋ยวเข้าที่โอเค
เนี่ยเข้าแล้ว ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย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 รู้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรถอย <laughs> ทำไมพายฝั่งเธอฝั่งเดียวก็เข้าได้
บ้า
<laughs> เนี่ยเรือเนี้ยดีสุดแล้วแต่ต้องพายคนเดียวนะ
ใช่เหรอ
ใช่ ช้าหน่อยแต่ปลอดภัยชัวร์
จุ่มจุ่มก่อนจุ่มก่อน
แล้วทำไมคุณตูนเขาต้องหย่มยมวะ
แล้วทำไมเรือเขากระหย่มตลอดเวลา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออเออพายคนเดียวอ่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรือใหญ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรือใหญ่ เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
เรือใหญ่แม่งนักเลงว่ะ ไม่ได้ว่ะมันมันต้องบู๊ด้วยตรงเนี้ย
แต่เอกมันติดลมมาเรือฉันน่ะ เอ้ามันติดลมเหรอเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ได้ได้ เฮ้ยอย่าชนเราได้โปรดอย่าชนเราได้โปรดได้โปรดอย่าชนเราได้โปรดเฮ้ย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 ขึ้นมาขึ้นโอ้โห ตาเอกทำไมเธอไปพายเรือใหญ่อะ
เรือเล็กแม่งไอ้นี่แม่งโดนไอ้
เรือเล็ก
ปลาดาวเกี่ยว
เรือเล็กแม่งพายยากว่ะ แบบหัวร้อนว่ะ แบบหัวร้อนแห่งปี
เฮ้ย
เรือมันแรงอะนะ
เออ
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเอกใจเย็น
มันต้องมันต้องฝั่งนี้ถอยเออ
ขอถอยก่อนถอยดีกว่า อันนี้พาย สุดกำลัง เห็นคนจมน้ำทุกคนเราต้อง เราต้องไม่ลงไปช่วยเองนะ เราไม่ได้แบบว่า เราอุ้ยออกไปออกไป อุ้ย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  โอเคถึงแล้ว คุณตูนเราไม่เข้าใจว่าทำไมเรือคุณมันต้องหยบย้มอย่างเงี้ย
ตรงนี้ทำไมหินมันเยอะจังวะ
ต้องเบรกไหมเอ้าคุณตูนอันนี้เราไปได้ใช่ไหมอ่ะได้หรือเปล่าไม่ได้เหรอเอ้า เอ้า อันนี้เรายังต้องพายต่อไหม <laughs> เรายังต้องพายต่ออีกเหรอเราจะไปสภาพนี้อีกแล้วเหรอ ไหนหน้าหลังวะเนี่ย อันนี้หน้ามั้ง แล้วเราจะไปสภาพนี้นะคุณตูน ไปเอก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอีกแล้ว ได้ปะเนี่ยได้ยังเฮ้ยได้ได้ได้แล้วคุณตูนไปไป
ต้องรอหรือว่าไง
ใช่มันเป็นเหมือนลิฟต์น้ำอ่ะเราต้องรอเราต้องรอโอเคคุณตูนเราเก่งกันมากเราโคตรเก่ง คุณตูน คุณตูน คุณตูนทำไมเราแบบเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ตกนะ เราพายฝั่งไหนอยู่วะให้คุณตูนจัดการก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปเอก แล้วดูเรืออันนี้ เฮ้ยตรงนี้คลื่นมันแรงเด้คุณตูนคุณตูน เรือบ้าอะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเลย
ตรงเรือไหนดีกว่ากันเรือ เรือสองหรือเรือสี่
เฮ้ยเฮ้ยคุณ ทุกคนมันต้องบ้ามากๆนะแม่งเป็นรูรูหินน่ะเล็กนิดเดียวเรารอดกันมาได้ยังไงอ่ะแล้วเราแบบตกตรงรูนั้นกันพอดีอ่ะคุณตูน เอาแล้วเรือหยุ่มแล้วเรือเอาแล้วเรือเริ่มแล้วเรือคุณตูนมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคตรงนี้มันมีทางกั้นโอเคโอเค เฮ้ย อันนี้หวังว่าเข้ามาในนี้แล้วจะเป็น checkpoint นะท่ออะไรวะเนี่ยต้องพายอีกเหรอในนี้ก็ต้องพายเหรอไม่หรอกไหลแล้วมันเป็นเหมือนสไลเดอร์ปะ เฮ้ย โอเค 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 เอ้ย ถึง checkpoint แล้ว สุดยอด เราก็ทำกันได้แฮะคุณตูนนะ อะไรอ่ะ โดนได้ไหมอ่ะ ลูกออสอ่ะ คุณคาเฟ่เรือคุณมันเกะกะ แล้วลูกคุณเอาเรือใหญ่มาจริงเหรอตรงเนี้ยนะ มันแบบว่าพื้นที่มันดูคับแคบนะ เฮ้ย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 โอเค โอเค โอเค อีกแล้ว โหแล้วดูคลื่นน้ำตรงแถวนี้นี่ ก็คือว่า เราต้องใช้เรือทรงแหลมนิดนึงนะ มันถึงจะผ่านคลื่นน้ำแถวนี้ไปได้ เฮ้ย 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 โอเค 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 เฮ้ย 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 โอ้โห เอ้ย โอเค แบบนี้ก็สำหรับใครที่ชอบอะไรชิวๆนะคะ คุณก็สามารถเอามาพายเรือเล่นกันได้นะคะ
มันไม่น่าจะชิลนะ
เฮ้ย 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 พายเรือชิวๆ เออได้นะคะ ฟัง ฟังแบบว่ามา มา มาล่องแม่น้ำกับเพื่อนอย่างเงี้ย พายด้วยกัน หรือจะพายกับแควนก็ได้นะคะ
ไม่ได้ตีกันครับ
เนี่ย <laughs> ชิวๆนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนชิวๆ เล่นไปคุยกับผู้ชมไปเป็นไง โอ้ เฮ้ย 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 เหมือนเห็นใครหล่นอะคงไม่ใช่คุณตูนหรอกเมื่อกี้ หัวขาวๆไม่ใช่หรอก หลอนไปเอง เฮ้ย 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 โห มึงก็แคบเกิน ทางตรงเนี้ย ให้กูดิฟเรือเหรอวะ เป็นไง เราพายดีไหม ก็ไม่ได้แย่นะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย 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 สู้ตายนะ NamiFia สู้ตาย ตรงเนี้ยโคตรยากอะเอาจริงๆ คุณตูนหย่มย้มอยู่ คุณตูนหย่มย้มอยู่
ทำไมเรือคุณตูนเขาถึงขย่ม
เขาเป็นอย่างอ้าอ้าอื้ออื้ออื้อไม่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  โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คุณตูนคะเรือคุณหย่มย้มมาก ไตเอกนู่นไตเอกนี่นะโคตรเรือคุณปู่เลย คุณปู่พายเรือ
รีบทำไม
คุณปู่พายเรือ
รีบทำไมอ่ะเราไม่ต้องรีบเราค่อยๆไปก็ได้
ทุกคน โอเค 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 เฮ้ย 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 มองเรือตัวเองไม่เห็น เฮ้ย มองเรือตัวเองไม่เห็น แม่งเอ้ย มึงด่านหาอะไรวะเนี่ย